เอกสารพม่าอ้าง มหาบรมดิลก คือผู้สละพระชนม์ทรงช้างสู้กษัตริย์พม่า ไม่ใช่พระสุริโยไทย เอกสารพม่าอ้าง มหาบรมดิลก คือผู้สละพระชนม์ทรงช้างสู้กษัตริย์พม่า ไม่ใช่พระสุริโยไทย เรื่องราวของพระสุริโยไทย เป็นวีรกรรมที่คนไทยปัจจุบันรู้จักกันดี ทั้งจากแบบเรียนและสื่อบันเทิงว่าพระองค์คือวีรสตรีผู้เป็นอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งในการศึกกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ระบุว่าสมเด็จพระอัครมเหสีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระราชบุตรีนั้น ได้รบด้วยข้าศึกถึงสิ้นพระชนม์บนคอช้างนั้น แต่หากอ้างอิงจากเอกสารพม่ากลับกล่าวไว้ว่า มหาบรมดิลก คือผู้ทรงช้างแทน หลักฐานจากพงศาวดารที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด ขณะที่โยธยายาสาเวงอ หรือคำให้การชาวกรุงเก่า เอกสารพม่าที่เรียบเรียงขึ้นจากปากคำของเชลยศึกชาวอยุธยา ได้ให้รายละเอียดของเหตุการณ์ครั้งนี้ต่างออกไป โดยระบุให้ มหาบรมดิลก พระราชธิดาของพระมหาจักรวรรดิซึ่งน่าจะเป็นบุคคลเดียวกันกับพระมหาจักรพรรดิเป็นผู้ออกรบกับกษัตริย์พม่าแทนพระราชบิดาที่ประชวร โดยพระราชมารดาของพระองค์มิได้ออกรบด้วย ดังความกล่าวว่า ครั้งนั้นพระมหาจักรวรรดิกษัตริย์อยุธยาทรงประชวรหนัก ขณะที่กรุงทวารวดีทั้งสิ้นเกิดการโกลาหลอลหม่าน กษัตริย์อยุธยากับพระมเหสีปรึกษากันอยู่ แลว่าพระโอรสเราก็ยังเยาว์พระชันษาพระธิดาก็มีพระชนเพียงสิบสามขวบปีมหาบรมดิลกจึงกราบทูลว่าพระบิดาทรงมีนัดหมายสำคัญกับกษัตริย์พม่า แต่กลับมาทรงประชวรเสียหากจะยั้งอยู่มิทรงพระคชาธานออกไปก็จะเสียการ และจะต้องตกเป็นเชลยข้าผู้พระธิดาจะยอมสละชีวิตออกทำยุทธหัตถีกับกษัตริย์พม่า แม้ต้องตายไปตามวิบากกรรมก็ได้ชื่อว่าได้ทดแทนพระคุณ ย่อมเข้าสู่สุคติภพหากถูกเขาเอาชัยไปโดย เรามิได้ออกสัประยุทธ์ก็จะพากันตายโดยไร้เกียรติในบัดดล กษัตริย์อยุธยาตรัสห้ามครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าการนี้มิใช่ธุระของเจ้าเหล่าอิสตรี แต่ครั้นพระธิดากราบทูลซ้ำเป็นหลายคำรบจึงทรงอนุญาต ครั้นได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว พระราชธิดาก็ทรงเครื่องทหารของเหล่าขุนทหาร แล้วเสร็จเข้าถวายบังคมลาพระราชบิดา พระราชมารดา ข้างพระราชบิดาและพระราชมารดาก็ทรงอำนวยพรว่า เจ้าเป็นพระธิดาผู้ทำประโยชน์แก่เหล่าอาณาประชาราษฎร์สัตว์ทั้งหลายแลบิดรมารดาขอให้จงมีบุญหนักศักย์ใหญ่ขอให้เจริญด้วยอายุขัยขอให้มีชัยเหนือกษัตริย์หงสาวดี แลเหล่าข้าศึกที่กรีธาทัพมาในครั้งนี้ด้วยเทอญ ครั้นแล้วพระธิดาก็ทรงช้างบรมฉัททันต์ซึ่งเมาด้วยฤทธิ์สุราอยู่ ทรงออกขอ ช้างทรง แวดล้อมด้วยฝูงไพร่พลเสด็จออกไปยังทุ่งมโนรมครั้นกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ตกทุ่งเสมอกัน ก็เอาผ้าหน้าร่าบังตาช้างทรงไว้ ครั้นได้เพลาก็ชักผ้าออกแลทำยุทธหัตถีแก่กันด้วย พระบรมดิลกทรงเป็นอิสตรีจึงมิอาจบังคับช้างได้ ช้างที่ทรงอยู่ก็เบนท้ายกษัตริย์หงสาวดีก็ฟาดเอาด้วยขอ พระบรมดิลกก็ตกจากช้างทรงเสียงร้องปรากฏเป็นเสียงอิสตรี พระเจ้าช้างเผือกมหาธรรมราชาจึงทรงรวมพลเสด็จกลับคืนสู่หงสาวดี ด้วยละอายพระทัยเกรงเหล่ากษัตริย์สืบไปเบื้องหน้าจะลือว่าต่อรบด้วยอิสตรี นับเป็นชัยอันควรอัปยศ เรื่องราวดังกล่าวถือว่าน่าสนใจ ส่วนความน่าเชื่อถือของหลักฐานเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะแม้ว่าเอกสารจากฝ่ายพม่าจะให้รายละเอียดต่างออกไปจากเรื่องเล่ากระแสหลักที่เรารับรู้กัน แต่เรื่องเล่าทั้งสองกระแสต่างก็ยืนยันถึงวีรกรรมของขัตติยนารีของฝ่ายอยุธยาในการรบครั้งนั้น